ขอความเจริญสุขสวัสดี จงบังเกิดมี แก่ท่านผู้ติดตาม และท่านผู้รับฟังทั้งหลาย ในคลิปนี้ ทางพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ .com จอมขมังเวท จะมาขอแนะนำบทสวดและพระคาถา ที่จะทำให้ท่านนั้น เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ซึ่งบทสวดนี้ ข้าพเจ้าได้เคยนำเสนอ แก่ท่านทั้งหลายแล้ว แต่ในนั้นข้าพเจ้าไม่ได้อธิบายให้เข้าใจว่า บทสวดนั้นดีเพียงใด บทสวดและคาถาที่ข้าพเจ้าว่านั้นนั่นก็คือ กรณียเมตตสูตร อันเนื่องมาจาก มีท่านสมาชิกท่านหนึ่ง ได้ถามว่า มีคาถา ที่จะทำให้เจ้านายรักเจ้านายเมตตาหรือไม่ กับผมเลยแนะนำพระคาถาบทสวดบทนี้ครับ กรณียเมตตสูตร ให้ทุกคนทุกท่านได้ไปฝึกไปหัดท่อง ก่อน นอนก่อนออกไปทำงาน บทกรณียเมตตสูตรนี้ มีความสำคัญนัก ครูบาอาจารย์หลายๆท่าน ได้รับการยกย่องว่าบทสวดนี้ดีมาก ท่านจะขึ้นเขาลงห้วยไปที่ใดก็ตาม เมื่อท่านสวดอยู่เป็นประจำ เมื่อท่านสวดอยู่เป็นนิจ ท่านจะได้มีความรักความเมตตาจากทั้งเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย แต่ก่อนอื่นที่ท่านจะได้รับความเมตตาและมนุษย์ทั้งหลายนั้น ก่อนอื่นเลย ท่านต้องดำรงตนในศีลธรรม โดยเฉพาะศีลธรรมในข้อที่1ข้อปาณาติบาต จงดำรงตนด้วยความมีเมตตาต่อบิดา มารดาของตน และจงดำรงตนด้วยความมีเมตตาต่อเพื่อนร่วมมนุษย์ เพื่อนร่วมโลก ทั้งมนุษย์และสัตว์เดรัจฉานต่างๆ เมื่อท่านดำรงตนด้วยความเมตตาแล้ว ความเมตตาปราณีจะบังเกิดแก่ท่านทั้งหลาย และเมื่อท่านทั้งหลายนั้นสาธยายมนต์บทกรณียเมตตสูตรนั้น อยู่เป็นนิจท่านก็จะได้รับความเมตตา จากเทวดา และมนุษย์ทั้งหลาย รวมทั้งเทวดาประจำตัวท่านด้วย ดังนั้นท่านทั้งหลาย ที่อยากให้เจ้านายรักเจ้านายหลง เมตตาสงสาร ท่านก็ต้องตั้งใจทำงาน เรียนรู้งานของท่าน อย่างขยันขันแข็ง รีบ และประกอบด้วยการสวดมนต์ บทกรณียเมตตสูตร ก็จะยิ่งทำให้ท่านนั้นเป็นที่รักของเจ้านาย นี่คือบทสวดที่ทางเราแนะนำ และเรามั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อท่านดำรงตนตามที่เราบอกแล้ว ดำรงตนด้วยความมีเมตตาต่อเพื่อนร่วมงานดำรงตนด้วยความมีเมตตา ต่อบิดามารดาดำรงตนด้วยความมีเมตตาต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ แล้วท่านนั้น สาธยายมนต์สวดมนต์ บทกรณียเมตตสูตรอยู่เป็นประจำ ท่านจะเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ทางเรามั่นใจเป็นอย่างยิ่ง หรือท่านใดยังไม่เคยได้ยินได้ฟังได้สวด ก็ ใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ เปิดบทสวดมนต์มาแล้วก็เปิด YouTube บทกรณียเมตตสูตรสวดฟังทุกวันฟังทุกวันฟังทุกวัน เราก็จะคุ้นชินกับบทสวดบทคาถาบทนี้ นะครับ หรือในกรณีที่ท่านนั้นปัจจุบันทันด่วนที่ท่านจะออกไปข้างนอก โดยปัจจุบันทันด่วนคือมีเหตุการณ์อันทำให้ต้องรีบออกไป ท่านก็สามารถสวดได้ โดยเริ่มต้นที่สวดที่บทเมตตัญจะนะครับ เมตตัญจะ ในบทกรณียเมตตสูตรนั้น ในบทกรณียเมตตสูตรนั้นมันจะมีบทสุดท้าย คือบทเมตตัญจะ ท่านก็สามารถใช้ได้ เวลาที่ท่านนั้นจะต้องรีบออกไป พบปะ กับผู้ใหญ่หรือพบปะกับ หญิงสาวหนุ่มสาว ท่านก็สามารถใช้ได้ แต่ที่สำคัญนะครับ ท่านต้อง ดำรงตนในศีลธรรมจรรยาบรรณที่ดี เพื่อประโยชน์และความสุขของท่านทั้งหลาย ศีลจะคุ้มครอง แก่ผู้ที่รักษาศีล จำไว้นะครับ และท้ายที่สุดแห่งคลิปนี้ ทางเรา ขออ้างอิงกับคุณพระศรีรัตนตรัย มีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ คุณงามความดีทั้งหลาย ที่ท่านนั้นได้เคยสร้างสมอบรมมา ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ขอให้คุณงามความดีทั้งหลายเหล่านั้น ขอให้บุญกุศลทั้งหลายเหล่านั้นจงดลบันดาลให้ชีวิตท่านทั้งหลาย จงประสบพบเจอ แต่สิ่งดีๆในชีวิต เกิดโชคลาภเพิ่มพูนมหาศาล พบเจอสิ่งดีๆ และมีความสุข จากนี้และตลอดไป พระคาถาศักดิ์สิทธิ์ .com จอมขมังเวท ขอให้โชคดี